ชงชาเขียวยังไงให้อร่อยลูกค้าถามมาอีกแล้วจ้า
งั้นเราไปดูวัตถุดิบกับวิธีการทำกันเลยไป
เรามาดูกันค่ะว่าใช้อะไรชงชาเขียวถึงทำให้คอชาเขียวติดใจ
ใช้ใบชาแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตัวนี้เป็นชาไม่ใช่ชาใส่สีเหมือนชาทั่วๆไปนะคะ และที่สำคัญคือเราจะผสมมัทฉะแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นยอดอ่อนของใบชาแท้ๆเลยค่ะ เทคนิคการชงชานะคะ ต้องแช่ชา สิบ วินาที วิธีการแช่คือ ใส่ชาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ ให้น้ำร้อนผ่านใบชาก่อน แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ วินาทีค่ะ แล้วก็กดน้ำชาให้ได้ตามที่ต้องการนะคะ
ส่วนผสมหลักๆของชาเขียวนะคะ เมนูนี้ก็จะมีส่วนผสมของน้ำใบชาที่สกัดมาจากผงใบใบชาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และส่วนผสมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือผงมัทฉะกรีนทีค่ะ เราก็จะใส่เข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็น จุดเด่นที่ทำให้คอชาเขียวติดใจค่ะ แล้วก็ใช้ส่วนผสมของนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชาเขียวเมนูนี้ที่ทำให้คอชาเขียวติดใจรสชาติเป็นยังไงนะคะ
อืมหอมชาเขียวแท้ๆนี่มันสุดยอดสูตรชาเขียวจากอูจิมัทฉะแท้จากญี่ปุ่นเลย ถ้าใช้สูตรชาเขียวสูตรนี้ รับรองได้ขายดีทุกร้านแน่นอนเลยจ้า สนใจใบชาเขียวกดตะกร้าเลยนะจ๊ะ